โอเครู้เรื่องทราบทราบวสสอง
อู้ขาวรามงามแท้ ดู
อันนี้หกล้อไปนี่
อู้
พี่มิมถอดแค่บางโคลนล้อ
ผ่านศึกหนักมานะคันนี้ เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี เอ็กซ์ อี สองศูนย์ห้า ดี จอดสนิทครับ อ้าวขอย้าย ที่เจาะใหม่ด้วยนี่ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนนะครับ เอา ทำไมย้ายมาข้างล่างเหรอ
เอ้า
ฮะป๋า
ผมบนมันร้อน
เมื่อเมื่อวานมันเป็นยังไงเมื่อวานนะทำไม
ร้อนร้อนมากเลย
ได้ย้ายมาเนี่ย
เอออยู่บนเขาร้อน
<laughs> โอ้ย
อ่ะนี่นี่ร้อนมาเพิ่งเย็นเอา
ไหนไหนเดี๋ยวก่อนสำรวจน้ำก่อนดิ
เอาจัดเลยป๋า
ไฟไฟไม่ถึง
ตอนนี้เล่นเลย
อะ
สายไฟไม่ถึงเลยย้ายลงมานะ
บอกแล้วว่าจีพีเอส ไอ สัญญาณมันไม่ค่อยมีมันเพี้ยน
เอามาพี่น้องเอ้ย ติดเครื่องเดินนี่นะดูดดิมันดูดไข่หำดิ
ฮะ เอออะ
นี่มา มา
สวัสดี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 
อัน ไอ้น้อง
ติดเครื่องแล้ว
ประมาณกี่นาทีล่ะ
เอ๊
กี่นาทีสิบนาทีได้ไหม สิบนาทีเนาะ
ย้ายที่เจาะใหม่แล้วครับป๋าบุญมีครับโอ้เจาะข้างบน
การมีทอน
เจาะข้างบนเมื่อวานกี่เมตร
หกร้อยหกสิบ
ร้อยหกสิบเมตร ออกอยู่นะแต่ว่าคือน้ำมันไม่พอ เดี๋ยวจะดราม่าอีกหาตาน้ำยังไงเจาะไม่เจอน้ำมันเจอครับแต่ว่า เมื่อวานกี่เมตรป๋า
ร้อยหกสิบ
อู้ร้อยหกสิบเลยเหรอ
ใช่
ใช้เวลากี่ชั่วโมงครับ
ก็ ก็สูงตั้งแต่ ก็น่าจะประมาณถ้าไล่ทีก็หกเจ็ดชั่วโมง
สิบชั่วโมง
ใช่
โอ้
ประมาณ แต่น้ำไม่เยอะน้ำไม่เยอะก็เลย
หมดหมดหมดน้ำมันไปเท่าไหร่เมื่อวานเนี่ย
โอ้วานหมื่นกว่านะ
อ่า
ใช่
อู้
ไปเติมอีกสองร้อยหกสิบลิตรมาเนี่ยหมดอีกแล้วเนี่ย
โอ้ เอา
หมดเยอะหมดเยอะ
หมดเยอะเลยเหรอ อืม อันนี้เจาะแล้วนะครับผมก็เพิ่งมานะไปเจาะรอแล้วเนี่ยตอนนี้นะครับ น้ำออกแล้วมั้งนี่โอ้ยถ้าเจาะเมื่อวานตรงนี้ก็จบแล้วนี่ จบข่าวแล้ว ช่วยนะคะ <laughs> อ่ะใครที่ต้องการ เจาะบาดาลก็ติดต่อป๋าบุญมีบาดาลได้เลยนะครับ วันนี้ก็เจาะอยู่บ้านกรวดครับ ก็ ราคาคุยกันได้ตั้งแต่เม็ดละ สามร้อยเม็ดละสี่ร้อยเม็ดละห้าร้อยแล้วแต่ระยะทางนะครับ อืม เม็ดละพันก็มีนะครับ แล้วแต่พื้นที่ครับ โอ้ทีมงาน รออะไรอีกนี่ ตรงนี้เขาจะสร้างโบสถ์นะครับนี่เป็นวัดนะครับ เป็นพื้นที่วัด นี่จัดงานบุญมานี่เลยนี่
ถ่ายถ่ายแนวนี้ก็ได้เนาะ
นี่จัดงานบุญมานี่เลย
เนาะ
สร้างวัดเนี่ยฮะ
มีแต่พี่แหละจัดมาเรียกมาได้เยอะเนาะ
โอ้ย อันนี้รออะไรนี่ บาตอนนี้ความลึกเท่าไหร่แล้วนี่ แปดสิบเมตร
ถ้าถ้าเราข้างๆนี้น้ำน้ำมันจะมา
แล้วใช้ท่อกี่กี่นิ้วดูดอ๋อนี่
ตอนนี้ความลึกแปดสิบเมตรนะครับ โอ้ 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 เต็มเต็ม อันนี้ล้างบ่อหรือเปล่าไม่รู้นะ อันนี้เขาล้างบ่อนะ ล้างจนกว่าน้ำจะใสนะครับ ก็ใช้พลังลมนี่แหละดันออกมาครับ ยินดีด้วยครับยินดีด้วย เออเมื่อวานนะมาเจาะใกล้น้ำตรงนี้ก็จบแล้วนี่ ดีใจกับทีมงานด้วยครับ แต่เมื่อวานโอ้โหหมดน้ำมันเป็นหมื่นเลยเหรอ โอ้น้ำเยอะมากเลยครับ ดูดิ
ก่อนไหน
อันนี้ล้างจนกว่ามันจะใสใช่ไหมป๋า
ก็ก็เริ่มจะใสแล้วมันน้ำมันก็เริ่มจะเปลี่ยนสีแล้ว
นี่เริ่มใสแล้วครับ อ่ะใครสนใจก็ ติดต่อป๋าบุญมีบาดาลได้นะครับ เบอร์โทรก็นู่นแหละ ไปทั่วประเทศ นี่ครับเบอร์โทร รับปรึกษา ตอนนี้น้ำเริ่มจะใสแล้วครับ พระก็ได้น้ำใช้ครับ นี่ เอาน้ำใสแล้วครับ ตอนนี้ก็กู้ก้านได้เลยครับ เสร็จเรียบร้อยครับ รับตังค์กลับบ้านใช่ไหม เป็นไงป๋าบอนั้นได้เงินไหม
ไม่ไม่ไม่เอาถึงไง
ไม่เอาเลยนะสักบาทก็ไม่เอาเหรอ
เพราะว่า ไม่เอาไม่เอา
เอา
มันมันจะมาผูกมัดเราเดี๋ยวเชื่อผม
เอา
ถ้าผมจะบอกเลยครับช่างเจาะอย่าไปทำอันนี้เดี๋ยวมันจะเป็น
หืม
มันจะผูกมัดเรา
ผูกมัดยังไง
ก็รับตังค์เขาไปแล้วบางทีเขาใช้ไปมัน
อ๋อ
อะไรเนี่ยมันเราเราสู้เราไปหาเอาที่อื่นดีกว่า
อืม
ถ้าเอามาถ้ารับไปแล้ว
คือมัน
น้ำมันมันเขาใช้เขาเขาไม่สบายใจอ่ะ
เออ เออ
แต่ถ้าเราไม่เอาก็คือจบกัน
เอาแล้วอย่างนี้อย่างนี้เราเราคิดยังไงอะทีนี้
เขาเขาให้เขาให้บ่อนี้คือเขาให้เต็มครับ
ฮะ บ่อนี้ก็ให้เต็ม
ใช่ใช่ บ่อนี้เขาก็ให้ไม่มีปัญหา
เอาแล้วทำไมไม่บวกทางนู้นด้วยอ่ะบ่อนู้นน่ะ
ไม่ ไม่ไม่ไม่เป็นไรหรอกครับเพราะว่าบางทีเราก็
<laughs> เหรอ อ๋อเอา
เราเอาที่สบายใจดีกว่า
โอ้แต่ป๋าขาดทุนดิ
ขาดทุนก็ไม่ว่าครับ
ใช่ไหม
มันขาดทุนก็
ขาดทุนไม่ว่า เอาชื่อเสียงไว้ก่อน
เอาไม่ไม่ไม่คือเราไม่อยากจะไป ทำให้ลูกค้าเสียความรู้สึกซะมากกว่า
อ๋อโอเคโอเค
เพราะพระท่านก็
เนาะ
เราก็ไม่รู้จะยังไงเขาก็
เออ
ตาม
อันนี้ก็ถือว่าทำบุญไว้เนาะ
ใช่ใช่
เจาะให้วัดด้วย
เพราะว่าเพราะว่า
เออ ครับขอบคุณป๋าด้วย
ถ้าเราเราไปมันก็
อืมนี่แหละป๋าที่เจาะน้ำให้ยาย
เราก็ไม่สบายใจเนาะ
ครับ
มาอย่างนี้แหละครับถ้าอาชีพ
เอาสรุป อันนี้เราคิดราคาเดิมเหรอ
ไม่เขาแปดสิบเมตรเขาก็เพิ่มให้เราจากหกสิบเมตร
หรือว่า อ๋อ
ยี่สิบเมตรเขาก็ให้เรา
ครับ
ก็ก็ให้เพิ่ม
อืมโอเคโอเคก็เป็น ราคาตอนแรกราคาหกสิบเมตรมา
ใช่ใช่ถ้าหลังจากหกสิบเมตรไปก็ใช่
ทีนี้เจาะเพิ่มไปเป็นอีกยี่สิบเมตรก็เป็นราคาแปดสิบเมตรก็คูณเอานะ
ใช่ก็ก็บวก
เออเม็ดเท่าไหร่ก็ไม่รู้ว่าเม็ดเท่าไหร่เนาะเม็ดละห้าร้อยป่ะ
ไปยี่สิบเมตร ครับเป็นช่วยท่านไปเอาแต่ค่าน้ำมันแค่สามร้อยเอง
อ๋อเม็ดละสามร้อยเองช่วยพระนะครับอู้ใจบุญใช่ปะ
ไปแล้ว เพราะว่าเพราะว่าทำงานไม่ได้เพราะว่าพูดถึงว่ามันเป็นการ
อืม นะ ประมาณนี้แหละครับ เจอกันใหม่ขอบคุณที่ติดตามรับชม นะครับก็ รับตังไปแปดสิบเมตรนะครับ อันร้อยหกสิบเมตรนั้นก็ขาดทุน แน่นอนแหละนะครับ เพราะว่าอันเครื่องตัวนี้กินน้ำมันนี่โอ้โห ดีไปเลยชั่วโมงละห้าร้อย หรือว่าเกินนั้นก็ไม่แน่ใจนะครับเนี่ย อาจจะชั่วโมงละ หกร้อยก็เป็นไปได้ เออ โอ้สุดยอดเลยทีมงานนอนนี่เหรอเมื่อคืนเสียบัส นอนนี่เลยเหรอ วันนี้ก็กลับบ้าน หรือไปไหนต่อนี่ อืม ต้องถามป๋าใช่ไหม อืมเอาโอเคเจอกันใหม่ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจ นะครับไม่มีอะไรที่ได้มาง่ายๆครับ ก็ดิ้นรนกันไปครับ